กราบนมัสการพระภิกษุสามเณรทุกรูป กราบท่านแม่ชี กราบสวัสดีท่านอาจารย์ธัญรัตน์แก้วใส ท่านอาจารย์พีรวัฒน์สิริสานนท์ และพุทธบุตรพุทธสาวิกาทุกท่านนะคะ สาธุค่ะ ค่ะ ก็มาพบ กับคุณครูพี่ช่ออีกเช่นเคยนะคะ ทุกเช้าเราก็จะมาปฏิสันถารนะคะ ด้วยข้อธรรมค่ะ ยามเช้าๆเพื่อความสามัคคีในหมู่คณะที่สำนักนะคะ ที่ท่านอาจารย์ มอบหมายให้คุณครูพี่ช่อนะคะ มาแสดงธรรมให้ทุกๆคนนะคะ ที่สำนักเนี่ยได้ฟังนะคะ แล้วก็มาประชุมกันที่ศาลา ในยามเช้านะคะ เพื่อความสามัคคีค่ะ ก็ ตอนเช้าเราก็ได้ทำวัดสวดมนต์กันไปแล้วนะคะ ก็เป็นกิจวัตรที่พวกเราทำกันนะคะ ในยามเช้า ก็เลยมาทักทายปฏิสันถารกับทุกท่านนะคะ ที่อยู่ทางบ้านที่ติดตาม ท่านอาจารย์ธัญรัตน์อยู่นะคะ ก็จะรู้เป็นอันรู้กันว่าที่สำนักปฏิบัติเรียนพุทธพจน์โพธิปักขิยธรรมเนี่ย ก็คือเราทำงานตรงนี้ก็เพื่อที่จะ เผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้าเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนานะคะ และก็มีสถานที่ให้ ทุกท่านที่หวังความพ้นทุกข์เนี่ยค่ะ ได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมกันนะคะ ค่ะ ก็อย่างวันนี้นะคะ ครูพี่ช่อก็ได้นำ พุทธพจน์พระดำรัสของพระพุทธเจ้า ซึ่งท่านอาจารย์ได้ค้นคว้ามาจากพระไตรปิฎกนะคะ นำมา เรียบเรียงเป็นหลักสูตรนะคะ ในหนังสือแนวทางปฏิบัติสู่ความหลุดพ้นภาคที่สองโดยบัญญัติแห่งพยัญชนะนะคะ นี่เป็นหลักสูตรของนักเรียนครูปีสองนะคะ ท่านใดที่จะ นำไปศึกษาที่บ้านก็สามารถบูชาธรรมได้นะคะ แล้ววันนี้ก็ครูพี่ช่อก็ มาใน หัวข้อพระธรรมที่ว่าการละรูปใช่ไหมคะ ที่พระองค์ทรงตรัสไว้ที่มีอยู่ห้าข้อ วันนี้ก็จะเป็นข้อที่สี่นะคะ คือ ทุกท่าน อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะรูปละรูปนี่จะละยังไงนะใช่ไหมคะ แล้วรูปคืออะไร พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่ายังไงนะรูปเนี่ย อะไรคือรูป ก่อนอื่นเราก็มาเรียนรู้กันก่อนนะคะว่าอะไรที่พระพุทธองค์ทรงตรัสเรียกว่ารูปค่ะ ดังในพระสูตรที่ครูพิชอจะขออัญเชิญในวันนี้นะคะ ก็มาจากพระไตรปิฎกฉบับหลวงเล่มที่สิบเอ็ด สุตตันตปิฎกทีฆนิกายปาติกวรรค หน้าที่สองร้อยสามถึงสองร้อยหกข้อที่สามร้อยหนึ่งถึงสามร้อยสาม หมวดห้าสัมปสาทนียสูตร นิสารานิยธาตุห้าอย่าง ข้อที่สี่นะคะดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลายข้ออื่นยังมีอีกเมื่อภิกษุมนสิการถึงรูปทั้งหลายอยู่จิตย่อมไม่แล่นไปไม่เลื่อมใส ไม่ตั้งอยู่ไม่พ้นวิเศษในเพราะรูปทั้งหลายแต่ว่าเมื่อเธอมนสิการถึงอารูปอยู่แลจิตย่อมแล่นไปเลื่อมใสตั้งอยู่พ้นวิเศษในเพราะอารูปจิตของเธอนั้นไปดีแล้วอบรมดีแล้วออกดีแล้วพ้นวิเศษดีแล้วภาคแล้วจากรูปทั้งหลายและเธอพ้นแล้วจากอาสวะอันเป็นเหตุเดือดร้อนกระวนกระวายซึ่งมีรูปเป็นปัจจัยเกิดขึ้นเธอย่อมไม่เสวยเวทนานั้นข้อนี้กล่าวได้ว่าเป็นเครื่องสลัดออกซึ่งรูปทั้งหลาย สาธุค่ะ
สาธุค่ะ
ก็พุทธพจน์พระดำรัสของพระพุทธเจ้านะคะ ที่พระองค์ตรัสรูปนะคะมีใครรู้ไหมคะว่า อะไรคือรูป คุณครูจิ๊บรู้ไหมคะว่าอะไรคือรูป
อันที่มันแข็งแข็งที่
ที่พระองค์ตรัสไว้ใช่ไหมคะว่ามีมีลักษณะยังไงนะคะ
แข็งแข็ง ค่ะ เข้มแข็งค่ะ
เข้มแข็งใช่ไหมคะ
ค่ะ
ที่เราจับต้องได้ด้วยใช่ไหมคะ
ที่เราจับต้องได้ค่ะ
อย่าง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 โทรศัพท์นี้เรียกว่ารูปไหมคะ
เรียกว่ารูปค่ะ
อันนี้ก็เป็นรูปนะคะที่สิ่งที่มองเห็นแล้วก็จับต้องได้เนี่ยพระองค์ตรัสเรียกว่ารูปไม่ว่าจะเป็นรถเป็นบ้านเป็นต้นไม้นะคะ
ที่จะ ที่ดิน
ค่ะก็ มีที่มีลักษณะเข้มแข็งจับต้องสัมผัสได้เนี่ยเรียกว่ารูปนะคะที่พระองค์ทรงตรัสไว้ให้เรารู้นะคะ อ พอเรารู้จักรูปแล้วใช่ไหมคะเนี่ยพระองค์ก็ตรัสว่า เมื่อเธอมนสิการถึงรูปทั้งหลายอยู่จิตย่อมไม่แล่นไปไม่เลื่อมใสไม่ตั้งอยู่ไม่พ้นวิเศษในเพราะรูปทั้งหลาย ถ้าเรา ถ้าเราเห็นเห็นรูปแล้วใช่ไหมคะ เรายึดว่า ว่ารูปนั้นน่ะเป็นของเราเนี่ย เราจะออกจากทุกข์ได้ไหมคะ ออกไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าเรายึดว่ารูปนั้นเป็นของเรา
ค่ะ
เราก็จะคิดว่ารูปเนี้ยมันมันเที่ยง มันถาวรใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันไม่มีการ แปรปรวน ไม่มีไม่มีการเปลี่ยนแปลง ถ้าเรานึกถึงรูปเหล่านั้นอยู่เนี่ยรูปทั้งหลายพระองค์ตรัสเนี่ยเพราะรูปทั้งหลายก็คือ ไม่ว่าจะเป็นรถบ้านที่ดินเนี่ยก็เป็นรูปเหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
รูปประขันธ์ร่างกายเนี่ยก็เรียกว่ารูป ถ้าเรายังตรึกนึก ตรึกนึกถึงรูปเหล่านั้น รูปทั้งหลายเหล่านั้นนะคะ เราก็จะต้องมีภพมีชาติอีก คือพระองค์ตรัสไว้ว่าวิตกตรึกนึกถึงสิ่งใดสิ่งนั้นเป็นภพใหม่ใช่ไหมคะ ถ้าเรานึกถึงเอาเราอยากได้บ้าน
ค่ะ
อยากได้รถ อยากได้ที่ดินอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราก็จะต้องมีภพมีชาติอีก จิตก็ไม่เล่นไป คือไม่เล่นไปสู่นิพพานใช่ไหมคะ ไม่เลื่อมใสไม่ตั้งอยู่
ค่ะ
ไม่พ้นวิเศษ เราก็จะไม่พ้นจากการที่จะต้องมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายมามีรูปอีกอะค่ะ
ค่ะ
เนี่ยก็คือก็ชื่อว่าไม่พ้นวิเศษ พระองค์ก็ตัดวิธีออกจากออกจากรูปนะคะ แต่ว่าเมื่อเธอมนสิการถึงอารูปอยู่แล จิตย่อมแล่นไปเลื่อมใสตั้งอยู่พ้นวิเศษในเพราะอารูป อย่าง เมื่อวานนี้นะคะ คือในทุกๆวันน่ะท่านอาจารย์ก็จะคอยเตือนพวกเราใช่ไหมคะว่า
ค่ะ
อ่ะเวลาที่ทำงานเนี่ย เวลาเดินเนี่ยให้อ่าทำไว้ในใจก็คือมนสิการนี่แหละค่ะ ที่พระองค์ตรัสว่ามนสิการเนี่ยค่ะ ก็คือทำไว้ในใจให้สอนตัวเองให้อบรมตัวเองว่า รูปเนี่ยไม่ใช่เรานะ พระองค์ก็ให้เรา ให้เรามนสิการก็คือทำไว้ในใจว่าถึงความที่ ไม่ใช่เรานี่แหละ ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนของเรานี่แหละ ท่านอาจารย์ก็บอกว่าให้ บอกตนเองให้สอนตัวเอง ให้มนสิการว่าเนี่ยไม่ใช่เรา ไม่ว่าเราจะทำอะไรนะคะ เราก็ทำไว้ในใจอย่างนี้ว่ารูปเนี่ยไม่ใช่เรานะ พระพุทธองค์ทรงตรัสว่ารูปเนี่ยไม่ใช่เรานะ ทำไมถึงต้องทำแบบนั้น ทำไมถึงต้องมนสิการ เพราะว่าเรามีความเห็นผิดมามานานใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครูพี่เจ้าจะเล่าถึง <laughs> สัญญาในอดีตนะคะ ที่ครูพี่เจ้าเคย ไปปฏิบัติธรรมใหม่ๆกับท่านอาจารย์นะคะ ที่ไปออกไปต่างจังหวัด ท่านอาจารย์ก็สอนเรื่องความไม่ใช่ตัวตนใช่ไหมคะ ความที่มันไม่ใช่เราอะพี่เจ้าก็ไม่เข้าใจอ่ะ ไม่เข้าใจว่ามันจะไม่ใช่เราได้ยังไงคะ ก็เดินตามตามถามท่านอาจารย์อยู่นั่นแหละค่ะว่า อาจารย์คะมันจะไม่ใช่เราได้ยังไงคะเนี่ยก็เห็นอยู่ว่ามันเป็นเราเนี่ย มันจะไม่ใช่เราได้ยังไง พี่จอนี่หัวปวดเลย เพราะความที่เรามีอัตตาใช่ไหมคะมีความยึดมั่นถือมั่นมากมีความเห็นผิดมากว่าว่าเป็นเราเป็นตัวเป็นตนใช่ไหมคะก็ไม่เข้าใจค่ะบอกว่าให้บอกว่ามันไม่ใช่เรามันบอกไม่ได้มันไม่ใช่เราของยังไงมันก็ยังเป็นเราอยู่ดีใช่ไหมคะ
อ่า
ก็จน มาได้ ติดตามท่านอาจารย์มาเรื่อยๆแล้วก็ได้มาประพฤติปฏิบัตินะคะได้เรียนคำสอนของพระพุทธเจ้าให้มีศรัทธานะคะเชื่อในพระปัญญาการตรัสรู้ของพระพุทธองค์ว่าพระพุทธองค์ตรัสว่าเนี่ยรูปเนี่ยไม่ใช่เราไม่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรานะคะก็ ให้มีศรัทธาเชื่อมั่นเลยค่ะแล้วก็ ให้มีสติอยู่ที่กายนี่นะคะในระหว่างวันเนี่ยเราก็อบรมตนเองสอนตนเองว่าพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าเนี่ยไม่ใช่เรารูปเนี่ยไม่ใช่เรานะ ไม่ใช่ตัวตนของเรา ให้มีสติอยู่แบบนี้ในระหว่างชีวิตประจำวันที่เราทำการงานเนี่ยค่ะ ก็ให้สอนตนเองแบบนี้เพราะว่าเราต้องอบรมจิตใช่ไหมคะเพราะว่าเรามีความเห็นผิดมานานเรายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเรา ไม่ว่าจะบุคคลภายนอกขนาดตัวเองเนี่ยเรายังยึดเลยใช่ไหมคะว่าเป็นเรานับภาษาอะไรกับบุคคลภายนอกพอเห็นปุ๊บเนี่ยเราก็คิดเลยว่านั่นพี่เรานั่นน้องเรานั่นพ่อแม่เนี่ยค่ะเราเนี่ยเรามีความเห็นผิดอย่างนี้เห็นผิดว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคล เราก็เลยออกจากภพออกจากวัฏสงสารไม่ได้เราจึงต้องกลับมามีรูปขันธ์แบบนี้อีกต้องมาเกิดอีก ฉะนั้นเราจึงต้องมาเรียนรู้คำสอนของพระพุทธเจ้า ให้เห็นตามความเป็นจริงว่ามันไม่ใช่เรา มันไม่ใช่ตัวตนของเรา พระองค์ก็ตรัสว่าเมื่อเธอมนสิการถึงอารูปอยู่แลจิตย่อมแล่นไปเลื่อมใสตั้งอยู่พ้นวิเศษในเพราะอารูป จิตของเธอนั้นไปดีแล้วอบรมดีแล้วออกดีแล้วพ้นวิเศษดีแล้วภาคแล้วจากรูปทั้งหลายและเธอพ้นแล้วจากอาสวะอันเป็นเหตุเดือดร้อนกระวนกระวายซึ่งมีรูปเป็นปัจจัยเกิดขึ้นเธอย่อมไม่เสวยเวทนานั้นข้อนี้กล่าวได้ว่าเป็นเครื่องสลัดออกซึ่งรูปทั้งหลาย นะคะ ถ้าหากว่าเราคิดว่ารูปนี้เป็นเราใช่ไหมคะ ถ้าเราอยากได้สิ่งใดแล้ว เราไม่ได้สิ่งนั้น เราก็จะเป็นทุกข์ใช่ไหมคะนั่นแหละก็จะเป็นเหตุเดือดร้อนกระวนกระวายพออยากได้แล้วไม่ได้ก็เสียใจใช่ไหมคะอย่างเช่นสมมติว่าเรามีญาติพี่น้องที่แบบว่าจะต้องพลัดพรากจากกันหรือว่าจะไปอยู่ที่อื่นอย่างเงี้ย พอแบบไม่อยากให้เขาไปเลยอย่างเงี้ยก็เสียใจก็ร้องไห้ใช่ไหมคะคุณครูจิ๊บ
ค่ะ
ค่ะ โอ้ยายอย่าไปเลย หนูจะคิดถึงยายนะอย่างนี้ใช่ไหมคะก็ก็เป็นเหตุให้เดือดร้อนกระวนกระวายเพราะว่ายึดในรูปใช่ไหมคะยึดในรูปประขันนั้นว่าเออเนี่ยยายเรานะเพื่อนเรานะอย่าจากเราไปเลยอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เป็นเหตุเดือดร้อน เดือดร้อนกระวนกระวายเกิดทุกขเวทนา ความไม่สบายใจใช่ไหมคะเนี่ยพระองค์ก็ตรัสบอกว่าถ้าถ้าเราอบรมจิตของเราดีแล้วก็คืออบรมว่าเนี่ย รูปเนี่ยไม่ใช่เรานะพระพุทธองค์ทรงตรัสว่ารูปเนี่ยไม่ใช่เรานะเราก็อบรมจิตอยู่อย่างนี้ จากที่เราเห็นผิดใช่ไหมคะเห็นว่ารูปเนี่ยเป็นเราแล้วก็ของบุคคลอื่นที่อยู่ภายนอกน่ะก็เป็นรูปเหมือนกันเนี่ยว่าเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติ พอเราอบรมว่ารูปเนี่ยไม่ใช่เรานะนับภาษาอะไรกับคนอื่นก็ ก็ไม่ใช่ตัวตนเหมือนกันใช่ไหมคะไอ้ที่นั่งอยู่เนี่ย
ใช่
ก็ยังไม่ใช่เราเลยใช่ไหมคะมั่นก็ต้องสลายซึ่งพระองค์ตรัสไว้แล้วว่ารูปเนี่ยมีหน้าที่เสื่อมมีหน้าที่สลายใช่ไหมคะ
ใช ค่ะ ใช่ สลาย
สลายยังไงเหมือนโต๊ะเนี่ยมันพังได้ไหมคะ
พังได้
พังได้นั่นแหละเรียกว่าสลายรูปเนี่ยมันก็เน่ามันก็เปื่อยได้เนี่ยสลายสลายไปแล้วก็ไม่มีใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่มี
ก็ไม่มีก็ไม่มีเราแล้วไม่ใช่ตัวใช่ตนอย่างที่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าเนี่ย รูปเนี่ยไม่ใช่เรา เราก็มนสิการอบรมตนเองอยู่แบบนี้สอนตนเองอยู่แบบนี้เพื่อที่จะไม่ได้เป็นทุกข์เพราะรูปนะคะถ้าเราอบรมถูกต้องเราก็จะไม่ยึดในรูปของตนเองแล้วก็ของบุคคลอื่นภายนอกก็เสมอกันนะคะ เราก็ไม่ต้องเสวยเวทนานั้น เราก็ไม่ต้องเดือดร้อนไม่ต้องกระวนกระวายเพราะรูปเนี่ยเป็นเหตุเป็นปัจจัยใช่ไหมคะเพราะว่าเรามนสิการถูกทำไว้ในใจถูกต้องสอนตนเองได้ถูกต้องตามที่พระพุทธองค์ทรงตรัสนะคะ พระองค์ก็ตรัสว่าข้อนี้กล่าวได้ว่าเป็นเครื่องสลัดออกซึ่งรูปทั้งหลายนะคะพอไม่ยึดใช่ไหมคะก็ก็ชื่อว่าสลัดออกจากรูปเพราะไม่ยึดในรูปนั้น พระองค์ทรงตรัสให้เรา ละรูปนะคะ โดยการที่มนสิการกระทำไว้ในใจอบรมสอนตนเองอบรมจิตตนเองจากที่เราเห็นผิดคิดว่ารูป ประขานรูปร่างกายเนี่ยเป็นเรานะคะพระองค์ก็ให้เราอบรมจิตสอนตนเองว่ารูปเนี่ยไม่ใช่เรานะไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนของเรานะเนี่ย เราก็จะไม่ทุกข์ไม่เดือดร้อนไม่กระวนกระวายใจเพราะว่าเราอบรมจิตตนเองถูกทำไปเรื่อยๆนะคะมีสติอยู่ที่กายปัญญาก็จะเกิดเห็นกายนะคะในขณะนั้นเลยค่ะเป็นปัจจุบันอารมณ์ขณะนั้นน่ะก็สอนตนเองเลยนะคะสอนจิตนี่แหละค่ะ อบรมจิตเพราะว่าร่างกายมันไม่ได้รู้เรื่องอะไรนะคะก็อบรมจิตตนเองนั่นแหละว่าเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่ใช่เรานะรูปเนี่ยไม่ใช่เรานะ ทำได้เลยนะคะตลอดทั้งวันเนี่ยทำแบบนี้ทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสรู้หนทางพ้นทุกข์แล้วนำมา มาบอกมาสอนพวกเรานะคะเพื่อที่จะให้พวกเราเนี่ยหวังความพ้นทุกข์ให้แก่พวกเราให้เราได้ออกจากทุกข์ ออกจากวัฏสงสารก็คือออกจากความที่เห็นผิดนะคะยึดมั่นถือมั่นว่ารูปร่างกายเนี่ยเป็นเราค่ะ วันนี้ก็มี ข้อธรรม เรื่อง การละรูปนะคะมาฝากทุกท่าน ค่ะ ท่านใดที่สนใจ หนังสือนะคะที่คุณครูพี่จ้อนำมา มาอ่านให้ฟังในวันนี้นะคะก็จาก พระไตรปิฎกเนี่ยค่ะที่ท่านอาจารย์ค้นคว้าออกมาเป็นแนวทางปฏิบัติสู่ความหลุดพ้นนะคะหลักสูตรนักเรียนครูวิปัสสนาสมาธิปีสองนะคะก็สามารถที่จะบูชาธรรมสนับสนุนงานเผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้าได้นะคะนำไปศึกษาที่บ้านก็ได้หรือว่าอยากจะสมัครเป็นนักเรียนครูวิปัสสนาสมาธิก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด แปด สี่ แปด หนึ่ง สอง สาม นะคะหรือว่าอยากจะได้เสียง บรรยายธรรมนะคะนำพา ปฏิบัตินำเจริญอสุภะหรือว่านำเจริญอานาปานสติเนี่ยค่ะก็สามารถบูชาธรรมวิทยุเสียงธรรม ในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะก็ ถือว่าได้ร่วมกันสนับสนุนงานเผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้าถวายงานเป็นพุทธบูชานะคะ มีอีกแบบหนึ่งก็คือเรียนครูวิปัสสนาสมาธิท่านอาจารย์จะบรรยายไว้ ในหลักสูตรนะคะปีหนึ่งปีสองปีสามนะคะ แล้วก็บรรยายทั่วไป ธรรมะตามพุทธพจน์นะคะก็สามารถที่จะบูชาธรรม ได้นะคะแบบนี้ก็จะ หนึ่งพันสองร้อย บาท ก็ถือว่ารายได้เนี้ยก็จะมาสนับสนุนงานเผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้านำมาสร้างสถานที่ เพื่อให้ทุกท่านได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมนะคะ ทำเอ่อตอนนี้ก็กำลังสร้างโรงครัวนะคะแล้วก็จะทำเรือนว่างต่อไปเมื่อเวลาที่จัดคอร์สปฏิบัติธรรมก็จะมีเรือนว่างให้ผู้ปฏิบัติเนี่ยได้มาพักนะคะมาปลีกวิเวกหลีกเร้นทำความเพียรค่ะแล้วก็มีห้องน้ำไว้รองรับผู้ปฏิบัติธรรมนะคะ เครื่อง สาธารณูปโภคใช่ไหมคะก็ ทำไว้เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ที่มาประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อที่จะนำตนออกจากทุกข์ออกจากวัฏสงสาร ก็สามารถร่วมบุญได้นะคะในครั้งนี้ ท่านใดที่ อยากจะร่วมบุญก็สามารถร่วมบุญได้นะคะ เอ๊ะเมื่อกี้เราได้ <laughs> ได้แชร์กันไปหรือยังคะ
คุณครูพี่ชอยังไม่ได้แชร์
เออค่ะ ก็ทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกัน กดไลค์กดแชร์นะคะ ให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง เรา ช่วยกันสนับสนุนงานเผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ จะ การที่เราได้ได้แชร์ธรรมะเนี่ยค่ะ ก็ชื่อว่า ให้ธรรมะเป็นทานนะคะ ชนะการให้ทั้งปวง เราไม่มี เราไม่มีปัจจัยที่จะร่วมบุญเราก็สามารถทำบุญได้ด้วยเนี่ยค่ะ เรากดไลค์กดแชร์เนี่ยค่ะ สนับสนุนงานเผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้า ก็ชื่อว่าได้ ถวายงานเป็นพุทธบูชานะคะ ได้เปิดเผยคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้ บุคคลอื่นนะคะ ได้ยินได้ฟัง ก็เป็นบุญค่ะ คุณพี่ชอบก็ แชร์ก่อนนะคะ ค่ะ ก็วันนี้ก็ได้นำธรรมะดีๆนะคะ จาก พระไตรปิฎกซึ่งท่านอาจารย์ค้นคว้าออกมาทำเป็นหลักสูตร ของนักเรียนครูปีสองนะคะนำมาฝากใน หัวข้อการละรูปนะคะ ก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะนำไปปฏิบัติได้เลยค่ะ อบรมจิตตนเอง สอนตนเอง ในระหว่างวันนะคะ ว่าพอมีสติอยู่ที่กายแล้วปัญญาเกิดเห็นกายแล้วเนี่ยค่ะ เราก็อบรมจิตตนเองเลยค่ะว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่าเนี่ยรูปเนี่ยไม่ใช่เรา ไม่เป็นเรา ก็ทำแบบนี้นะคะ ตลอดทั้งวันเลยค่ะ ไม่ว่าจะทำการงานอะไรนะคะ ก็สามารถอบรมจิตสอนตนเองอย่างนี้ได้ค่ะ ก็วันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวมาพบกันใหม่นะคะ ในวันถัดไปนะคะ อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ กดไลค์กดแชร์โพสต์ท่านอาจารย์นะคะ คลิปทาง YouTube นะคะ ทาง Facebook ทาง TikTok นะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะคะ ช่วยกันให้ธรรมะเป็นทาน ช่วยเผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้า ก็ท่านใดที่ เข้ามาติดตามรับชมหรือท่านที่อยู่ทางบ้านนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านได้มีความสุขได้พ้นจากทุกข์ให้ได้เข้าถึงมรรคผลนิพพานกันทุกคนทุกท่านนะคะ สาธุค่ะ กราบนมัสการลาพระคุณเจ้าทุกรูปเจ้าค่ะ สาธุค่ะ